สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกทุกคนนะคะ วันนี้นางฟ้าก็ จะมาพูดถึงเรื่องงานวันเด็กนะคะ งานวันเด็กก็เป็นสิ่งดีนะคะ ที่ ป้าของเราทุกคนเนี่ยก็มีการจัด งานวันเด็กนะคะ ก็มีการแจกนะคะ มี เอฟ ซี เนี่ย นะคะ สนับสนุนอยากที่จะแจกแจกของให้เด็กๆ เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ใครที่ขัดขวางนะ ไอ้คนที่พยายามที่จะขัดขวางจะไปร้องเรียนจะไปอะไรเนี่ยนะคะ คนพวกนี้เป็นคนที่บาปนะคะ บาปจริงๆนะ เอฟ ซี ไม่ว่าเขาจะบวชพระอะไรก็เหมือนกัน ก็จะไปร้องเรียนเขา อันนี้ก็บาปอีกนะคะ นะ บาปจริงๆนะคะ ทำอะไรไม่ขึ้นแน่นอนนะคะ คนที่จะไปร้องเรียน ไปร้องเรียนหรือว่าออกข่าวต่างๆเนี่ย นะคะ แต่สิ่งที่ป้าทำเนี่ย ป้าเขาไม่ได้มีคดีแล้ว นะ แล้วเรื่องนี้ก็ไม่เกี่ยวกับลุงช่าง นะคะ ป้าเป็นคนทำเอง คืออยากให้เด็กเนี่ยนะคะ อยากให้เด็กเนี่ย ได้รับ สิ่งของที่เด็กต้องการ เพราะเป็นวันเด็ก เพราะว่า ป้าเราเนี่ย นะคะ ป้าเราเนี่ยจัดทุกปี นะคะ จัดทุกปี แล้วเดี๋ยวพัดเนี่ย พัดกับบอสอิสระเนี่ยนะคะ ก็จะช่วยกันสนับสนุนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องทุนรางวัลให้เด็กด้วยนะคะ ทุนรางวัลให้เด็กด้วย ก็มีการแข่งขันนะคะ แล้วก็จะมี ไอศครีมนะคะ จาก กลุ่มพลังมดนะคะ ที่จะมีไอศครีมทั้งหมดห้าถัง แล้วแต่รส รสวานิลารสหลายๆรสนะคะ ไม่ใช่รสเดียวนะ เอฟ ซี จะมีทุกรสเลยนะคะ มาริลามะพร้าวกะทิอะไรก็ว่าไปนะคะ เอฟ ซี เป็นสิ่งดี เป็นสิ่งดีนะคะ ยินดีด้วยเลย นะคะ ยินดีด้วยเลย แล้วเด็กเนี่ยมีความสุข เอฟ ซี เราเห็นเด็กเนี่ย เด็กบางคนเด็กที่เขาด้อยการศึกษาก็มี เด็กที่ไม่มีทุนการศึกษา พ่อแม่ยากจนก็มีนะคะ เอฟ ซี ก็อยากจะมาร่วมนะ มากินไอศครีมฟรีๆเนี่ย จาก เอฟ ซี ต่างประเทศ อย่างพัดเนี่ย พัดเนี่ย น้องพัดเนี่ย นะ พัดของพวกเราเนี่ย เป็นแฟนของบอสอิสระเนี่ย เขาก็อยู่ต่างประเทศนะคะ เอฟ ซี เขาก็นะคะ มอบตรงนี้ให้กับเด็กนะ ไอศครีมนะคะ แล้วก็กลุ่มพลังมดนะ แล้วก็มีทุนการศึกษาอะไรเนี่ย แล้วแต่เท่าไหร่ แล้วแต่ใครเก่ง ใครแข่งขันแล้วชนะ เป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่คนที่พยายามจะไปร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องวันเด็กก็ปล่อยเขานะคะ เขาจิตใจเขาไม่บริสุทธิ์ นะคะ เขาจิตใจไม่บริสุทธิ์ นะคะ เขาทำ เขาอยากทำ เขาปกติเขาก็เป็นคนขี้พาลนะคะ ทำแบบนี้มาตลอดอยู่แล้ว คือเขาอยากทำอะไรก็ปล่อยเขาไปนะคะ เราสาธุอนุโมทนาให้เขาไปนะ เอฟ ซี นะคะ เขาทำอะไรเขาก็จะได้อย่างนั้นแหละ เขาจะไม่มีความสุขนะคะ คนที่จะมาขัดขวางสิ่งดีๆให้กับสังคมเนี่ย นะคะ เขานั่นแหละจะเป็นคนที่ไม่ดีต่อสังคม ถูกไหมคะ เอฟ ซี นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย คุณป้าเราเนี่ยเขาก็ไม่ได้ ติดคดีอะไรนะคะ ไม่ได้ติดคดีอะไรเลย ก็คือคดีของป้าก็คือยกเรียบร้อย แล้วอีกอย่างลุงช่างก็ไม่ได้เกี่ยวกันด้วยนะคะ เรื่องนี้มันเกี่ยวกับนะคะ ป้าเราอย่างเดียว ป้าเราเป็นคนจัดแจง แล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกคนก็ช่วยกันนะคะ แล้วก็มี ยูทูบเบอร์รอบนอกนะคะ อย่างบอสอิสระกับพัดเนี่ยเขาก็ไปช่วยที่งาน แล้วก็จะมี เอฟ ซี ไปด้วยนั่งรถไปด้วยกัน ก็ไปช่วยป้าจัดงานด้วยนะคะ เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เอฟ ซี ก็ อย่างน้อยเนี่ยนะคะ เด็กก็สนุกสนานเนาะ เพราะว่าเด็กก็อยากจะเล่นอยากจะสนุกอะ่ะ เป่าโป่งเป่าอะไรอย่างเงี้ย แข่งขันนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็มีไอติมกินฟรีด้วย แล้วก็มี เอฟ ซี หลายๆคนที่นะคะ ให้ซื้อของลงทุนที่จะให้ซื้อของมาแจกเด็กๆก็มี เป็นทุนของป้าก็มีนะคะ คือทุกคนเนี่ยช่วยกันนะคะ อยากจะให้เด็กเนี่ยวันเด็กทั้งทีเนี่ยมีความสุขตรงนี้นะคะ เอฟ ซี เรื่องการทำบุญหรืออะไรเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เรายิ่งทำบุญเนี่ยเรายิ่งได้ดี แต่คนยิ่งทำบาปเขาก็ได้บาปไป เราก็สาธุให้กับเขาไปนะคะ สาธุนะคะ สิ่งที่เขาคิดร้ายๆคิดที่ไม่ดีเนี่ยนะ สิ่งตรงนั้นก็ เขาก็จะได้รับตรงนั้นเองนะคะ พูดถึงนะ กรรมเนี่ยมันมาไว เอฟ ซี กรรมมาไวมากเลยนะคะ ใครคิดสิ่งใด ใคร ใคร ใครที่ทำไม่ดีนะคะ เวรกรรมทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวนางฟ้าก็กรรมเหมือนกันนะคะ ทุกคนมีกรรมหมดนะคะ ไม่มีคนไหนไม่มีกรรมไม่มีเวรหรอก แต่ถ้าเราเนี่ยยิ่งไปสร้างกรรมอ่ะ มันยิ่งเสียนะคะ หนูคิดว่าทำสิ่งดีๆดีกว่า ทำสิ่งดีๆให้กับประชาชน หรือว่าทำสิ่งดีๆให้กับทุกคน พูดดีเราก็ได้ดี พูดชั่วเราก็ได้ชั่วต่อปากเรา เราทำใครไว้กรรมก็จะตามสนอง ถูกไหมคะ เราพูดไม่ดีกรรมก็ตามสนอง แต่ถ้าเราพูดในสิ่งที่ดี สิ่งที่ดีก็จะพาเราไปในสิ่งที่ดีอ่ะ จริงไหมคะ เอฟ ซี นี่คือสิ่งที่นางฟ้าคิด หลังจากนางฟ้ามีประสบการณ์ที่ไปกล่าวร้ายท่านหรือว่าอะไรเงี้ย ไปกล่าวร้ายไปด่าไปว่านะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราน่าจะ พูดในหลักการที่ดี อะไรที่ไม่ดีเราก็สามารถที่จะ เสนอแล้วก็แสดงความคิดเห็นได้ในสิ่งที่เราพูด อย่างเรื่องงานวันเด็กเนี่ย มันเป็น มันเป็นอะไรที่น่าทำนะคะ เพราะว่าทุกที่เขาก็มีการจัดงานให้เด็กๆมาลื่นเริง เพราะเด็กไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรนะคะ แค่ เอฟ ซี เราอยากจะให้เด็กมาสนุกสนานกัน เพราะว่า ป้าเขาทำทุกปีอยู่แล้ว ไม่ได้เกี่ยวกับลุงช่างนะคะ ป้าทำทุกปีอยู่แล้วนะคะ นะคะ เขาก็ต้องทำนะคะ นิดๆหน่อยๆก็ยังดี เพราะว่า เอฟ ซี ต้องการนะคะ เราก็ เอฟ ซี ก็ต้องการ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย มันก็ เด็กเนี่ยที่เขา เห็น มีมีเห็นเห็นเพื่อนๆเยอะๆเขาก็มีความสุขใช่ไหม เอฟ ซี เด็กๆเขามาเจอกันน่ะเขามีความสุขอ่ะวันเด็กทั้งทีเขาเคยจัดทุกปีใช่ปะจัดทุกปีเนี่ยพอวันนี้มาเจอกันเด็กก็ต้องนั่งเฝ้าหน้ารอและโอ้ยเมื่อไหร่จะถึงวันเด็กเนาะเดี๋ยวเราจะได้มีกินไอศครีมนะเราจะได้มีไอศครีมหมดห้าถังเลยนะคะ เอฟ ซี อันนี้จากพลังมดเลยนะคะ เอฟ ซี นะแจกจ่ายกันโอ้โหเด็กคงจะอิ่มปลื้มเราก็ปลื้มใจด้วยนะคะเราอยู่ต่างประเทศเราก็ดีใจในสิ่งที่ ป้าทำแล้วก็ในสิ่งที่ เอฟ ซี ทุกคนเนี่ยช่วยกันนะคะช่วยกันทำให้เด็กมีความสุขนะคะวันเด็กทั้งทีนะคะ เอฟ ซี เนาะเออแต่ถ้าเกิดว่าคนที่จะแจ้งนู่นแจ้งนี่ก็ปล่อยไปเขาทำบาปบาปก็ตามไปหาเขาเองแหละ อันนี้ไม่รู้นะคะว่าใครแจ้งนะคะแต่ก็ได้ข่าวมาแว่วๆเหมือนกันว่าจะไปร้องเรียนจะไปนู่นไปนี่อ่ะมันเป็นหน้าที่ของเขานะคะเขาร้องเรียนได้ก็ปล่อยเขาไปนะคะเขาถือว่าเขาทำแล้วเขามีความสุขอ่ะไม่รู้จะคิดยังไงนะคะเขาทำแล้วเขามีความสุขก็ปล่อยเขาทำไป นะคะปล่อยให้เขาทำไปเขาเล่นไป นะคะแต่เราไม่ได้ทำผิดกฎหมาย นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะป้าเขาไม่ได้ติดคดีแล้วนะคะป้าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะคะพูดถึงณเวลานี้ นะคะ เอฟ ซี เขาสามารถทำอะไรก็ได้ ถูกไหมคะ เราพวกเราทุกคนนะคะ เอฟ ซี ก็นะคะช่วยกันนะคะสนับสนุนวันเด็กกันดีกว่าไปสนุกสนานล่าเริงแต่ส่วนคนที่เขาไปนั่งกันแน่กันแน่ก็ปล่อยเขาไปนะคะ เอฟ ซี ไม่เป็นไรเราถือว่ามันเป็นโรคของของพวกเขาอ่ะมันไม่ใช่โลกของพวกเราอ่ะถูกไหมคะแต่พวกเราเนี่ยต่อไปนี้เราจะทำแต่ความดี นะคะเราจะทำแต่ความดีสร้างบุญสร้างกุศลแค่นั้นเองเราทำแต่สิ่งดีๆเนี่ยเรามั่นใจว่าสิ่งดีๆตรงเนี้ยมันจะช่วยให้เราดีขึ้นมันจะช่วยทำให้เรารู้สึกดี ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรกับพวกเราทุกคนเนี่ยมันจะทำให้เราสบายใจถูกไหมคะ เอฟ ซี เนาะก็เป็นกำลังใจนะคะให้กับ นายช่างเรานะ ลุงช่าง ลุงช่างแล้วก็ คุณป้าเรานะคะป้าแตน เราก็เป็นกำลังใจให้เขานะคะ ส่งกำลังใจให้กันถึงเราจะมีน้อยผู้คนน้อย นะก็ จริงใจด้วยกันเสมอ ต่อไปนี้เราก็จะไม่ด่าว่าใครเราก็จะพูดในในหลักของเรานะคะ เอฟ ซี พูดในหลักของเราพูดในหลักของเราสามารถที่จะไป complain หรือว่าสามารถที่จะพูดในสิ่งที่ไม่ดีได้ถูกไหมคะ เอฟ ซี แต่สิ่งที่ดีเราก็ ต้องวิเคราะห์แยกแยะไงสิ่งเขาทำดีเราก็ว่าดีเขาทำไม่ดีเราก็สามารถติเตียนได้ตรงนี้นะคะอย่างเช่นคนที่จะไปร้องเรียนคนที่จะไปแจ้งปล่อยเขาค่ะ เอฟ ซี เราสาธุอนุโมทนาให้เขาไป นะคะเราถือว่านั่นเป็นเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของพวกเราเขาอยากทำอะไรก็ปล่อยเขาไป ถูกไหมคะอย่างลุงเนี่ยนะคะลุงลุงช่างของเราเนี่ยจะไปบวชแต่ป้าออกมาบอกแล้วนะไม่ได้บวชนะคะแต่ก็ไม่เป็นไร ถ้าบวชก็ดีนะคะ เป็นสิ่งที่ดี จะบวชอาทิตย์สองอาทิตย์มันก็อยู่ที่ลุงช่างนะคะ ถ้ามันมันก็เป็นสิ่งดีกับลุงช่างนะคะ เรื่องนี้มันว่ากันไม่ได้หรอก ถ้าคนที่จะมาว่าก็คือคนที่บาปนะคะ ก็ฝากสนับสนุนนะคะ ที พี สกินทุกตัวของลุงช่างกับ ป้าแตนด้วยนะคะ เอฟ ซี ฝากสนับสนุนด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่อ่อนล้า แต่ว่าเขาจะมีความสุขต่อเมื่อวันเด็กนี้นะคะ เอฟ ซี วันเด็กนี้นะคะ จะต้องมีความสุขทุกคนแน่ๆนอนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ